วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งสองคนละไอ้นั่นดีไอ้นี่ไม่ดีเดี๋ยวก็รู้สิบห้าแต้มความคิดมันไม่ตรงกันนะเฮียนะแบบซี่คนละถุงก็ได้เนี่ยเนี่ยทีมเนี้ย
ครั้งที่สอง สวัสดีคุณเกษชัยกองเลิมนะคะ
อ่า ไม่ได้เชียร์ให้เล่นการพนันนะผมเชียร์ให้เฮียมีน้ำกินก็แล้วกันไหลสิบห้าอ่า
ไหลเต็ม
ได้แต้มเต็มครั้งสุดท้ายห้าร้อยสิบห้าเวลาดีแต้มดีครับสิบหกนาทีผ่าน
สวัสดีครับปนปนดทองเปาะ
ห้า หนึ่งห้า เอาละปนดก็เข้ามาดูวันหน้าวันนี้ห้าหนึ่งห้าโอ้โหข้ามกลับไป แฟนๆแต่ก็เยอะผู้ชมอยู่แถวนครปฐมนี่นะสิบคะแนนครับพี่อนันต์พี่เคเก้าสี่ห้านะพี่เคแล้วเดี๋ยวมันเหลืออีกหนึ่งคณะแต่ท้ายชัวร์นี่แซงพันห้าคะแนนไปเลยไม่ต้องลุ้นแล้ว เออขยับ เอาละเคาะไว้โอ้ตอกประตูเขาก็ไม่ธรรมดานะพี่เคนะไหลสิบห้าแล้วที่สถานตรงนี้ไหลเต็มไม่เคยตกรอบเลยครับตอกมาตูมผมบอกให้ตั้งแต่เริ่มมีการแข่งขันแต่ก็งานมหาธีรราชมานะไม่เคยตกรอบเลยครับเดี๋ยวมาดูกันจะเป็นปีแรกหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ชุดนี้ต้องหนี
ไหลเต็ม โกดูหน้าแบงค์
พันห้าคะแนนจบ
ดูหน้าแบงค์มอง
เอาละไหลสิบห้าโอ้โหแบงค์เอ้ยทีมเองนี่สุดยอดแล้ววันนี้โอ้โหขนกันมาทั้งซอยเลยเอาวันนี้ ไหลสิบห้า
โก
แปรกลับไปพี่เดียว
พี่มดบอกว่า
เอาละดักมา
พี่มดบอกพันร้อยทุกอย่าง
ข้ามกลับไปโอ้โหช้าช้าไว้สิบคะแนนได้แต้ม
ลูกอะไรวะ
ไปเอาละ
แปลหมายเลขหก
เสียมดบอกพันร้อยทุกอย่างจบกะให้แซงทีมเขาด้วยมั้งสอง ห้าร้อยหกสิบห้าพี่เคเอาก่อนนะดีเออจ้าจ้าไม่เอากลับนะพี่เคนะ
ได้ยินไหมพี่มด
อยู่แม่งนั่นเลยวัดกระโจมนั่นละ
พี่เคพี่เคบอกว่ากลัวไม่มีรถกลับเหรอ
สอง เออช้าไว้ดีสิบห้าคะแนน
ไหลเต็ม
ได้แต้มเต็มเอาละเว้ย บอกเลยนะลูกทีมศิษย์ราชคฤห์
คนดูเยอะ เยอะค่ะคนดูถือว่าเยอะมาก
ใครที่ไปเล่นทีมอื่นหัวหน้าเคบอกตรงนี้เลยว่าพวกมึงไม่ต้องกลับมาสู่ทีมละ
ที่นี่คนดูส่วนใหญ่จะเยอะทุกปีเลยค่ะยิ่งรอบชิงยิ่งเยอะ
เออมึงอยู่ทีมไหนได้มึงก็อยู่ไปเลยห้าร้อยแปดสิบ สิบ
ขณะนี้แต่งหนึ่งว่าที่แชมป์
แปดนาทีผ่าน
แล้วแต่
อ่าสิบแปดนาทีเอานะพี่เคนะลูกกระสิบมันต้องรัวนะ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่จังหวะของแต่ละทีมอะค่ะ แต่ตอนนี้ต้องไล่เข้ารอบก่อนค่ะ
ไม่งั้นยุ่งนะ
ไล่เก้าร้อยสี่สิบห้าค่ะ
อ่าจะยี่สิบนาทีแล้วครับห้าร้อยแปดสิบไล่เก้าสี่ห้าพับเพียบเปล่าไก่เคียงโค้งหลังกลับไปทีมศิษย์วราพรนะครับหรือว่าทีมเกษมสาธรทีมหัวหน้าตู่นะครับถ้ามาแล้วก็ติดต่อที่โต๊ะคณะกรรมการได้เลยอ่าค่ำคืนนี้เหลือทีมของท่านอีกสองคณะประเภทขอเสียบกรนะครับอ่าช้า
ทีมที่สี่ เกษมทีมสี่
เกษมทีมสี่และเปียกทีมสามหมาป่าใช่ไหมในเม่นสิบคะแนนครับเลินยาวไปเลยยาวไปเลยหกร้อยห้าคะแนน
หมาป่า
หมาบวกมือสิบห้า เอาดัชช้าไว้ แปลกันไปนะเคใกล้เคียงใกล้เคียงหกศูนย์ห้าโอ้โหเวลาดีเหลือเกินผู้ชมโค้งหลัง เอาละสามตั้ง แปลกันไปสิบเก้านาทีผ่านเต็มเต็ม
ตอกมะตูม ตอกมะตูมเตะคณะที่สองค่ะต่อต่อตัด
หก ศูนย์ห้า ต่อประตูเตะคณะสองครับต่อชุดนี้ไปเม่นช่วยกันบ่อยเม่นบ่อยดีครับพี่ยาวสิบห้าโค้งหลังยี่สิบชักบวงโอ้โหเฉียบขาดไหลนี่สุดยอดผู้ชมไหลครั้งที่สองครับพี่เค
ต่อจากคณะนี้ค่ะ ครั้งที่สอง
เอาละหัวหน้าเค
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบบางแก้ว
โค้ งในต้องลากยาวๆจับได้เร็วเร็วหกร้อยยี่สิบนาทีนี้ขอสองผลขอสองไป
ไล่แต้ม
ข้างบวง
เก้าร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะคะ
ดีโอ้ยหน้าเข้าโว้ย
ไล่แต้มของทีมมิตรลุ่งโลดค่ะที่ทำคะแนนไว้อยู่อันดับสี่
พับเพียบ เปล่า ข้ามกันไปนะเดียว
เก้าร้อยสี่สิบห้าคะแนน
เอาละช้าไว้ พับเพียบบ่วงมือ ไหลเนี่ยโอ้โหเฉียบขาดผู้ชม
ถือว่าเป็นแต้มที่ได้สูงนะคะสำหรับประเภทมือใหม่
เอาละสิตะสิบคะแนนครับพี่เดียวได้แต้มยาวไปหกร้อยสามสิบ
มือใหม่จะไม่มีลูกไฟหรือว่า
ไก่เข้ามาเรื่อยๆ ดูที่ว่าจะหาที่ใคร
ลูกไฟอะค่ะลูกตก
ขยับศีรษะกลับมา ตอบขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมศิษย์วัดราชคฤห์ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีผ่านครึ่งทางหกร้อยสามสิบคะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณยี่สิบนาทีปรบมือเป็นกำลังใจเลยครับข้างบ่วงครั้งที่สองได้แต้ม เอาละไว้เอาละโว้ย หกร้อยสี่สิบห้ามาบวกมือมันอยู่ที่พระเอกนี่แหละโค้งไม่ต้องไว้เอาละห้าตั้ง ดักหน้าเท้าหมายเลขสี่ สี่จักดีเอาไว้เอาโว้ย อึ๊บ ช้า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 ของหลังยี่สิบเอาบัตรไปแจกเลยไว้พิตตี้ยี่สิบนาทีแล้วเร็วเร็วเอาบัตรไปแจกหน่อย บัตรอยู่ไหนไว้ต้อง
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วเอาเดินเดินเดินเออเข้าไปใบนะพี่เดียวผมหันมาพอดี
หัว
หัวครับสิบคะแนนคนละใบนะ
หัวเต็ม หัวเต็ม
อ่าคนละใบหัวเต็ม ผู้ชมขอคนละใบนะอ่าเด็กเด็กได้หมดพ่อลูกแม่ลูกได้แต่คนละใบอ่าเพราะว่าหลายคนผู้ชมถ้าเหลือให้ว่ากันอ่ะแจกเลยครับคนละใบอ่าให้เด็กเด็กให้หมด เออเอาเอาเอา
อย่าหยุด
เอาละสิบคะแนนครับพี่เดียวหมายเลขหก
ครั้งที่สอง
ยี่สิบเอ็ดนาทีเศษครั้งที่สองหกร้อยหกสิบห้าแจกเลยแจกเลยเดินในทั่วเดินในทั่ว
โอ้
อ่า หมดแล้วหมดเลยนะผู้ชมนะอ่าเราแจกสามตัวรอบนี้ เอาแล้วเสื้อนักกีฬาด้วยแต่ไม่เคยใส่เลยนะผู้ชมบอกเลยอ่าใหม่เอี่ยมอยู่ในถุงนี่เลยเอาแจกไปแล้วคนละใบ
ไม่ต้องไปคนเยอะไม่ไป
อ่าให้น้องด้วยให้น้องด้วยคนละใบคนละใบเออ
ไม่ไปคนเยอะไม่ไป
เอาละช้าๆ ข้ามกลับไปช้าๆไม่ต้องรีบไอ้พิตตี้แจกอย่างเดียวมึงอย่าก้มใหญ่หาเดี๋ยวนมออก เออเดินดีๆเออเดินตัวตรงๆช้าๆเดี๋ยวผัวเผลอไม่เคยมีด้วย เอาละตั้งไว้ ข้ามกลับมาดี สิตะช้าไว้ ข้ามกลับไปต้องช้าไว้
หกหัวเต็ม
ช้าไว้ช้าไว้หัวเต็มพี่เดียวอ่าฟังผมแล้วพี่ก็เตะอย่างเดียวดีครับเนเม่นเข้ารอบเข้ารอบมา ไหลดี แปกลับไปช้าไว้ดีครับพี่เดียวหัวไหลไปนี่มันเฉียบขาดอยู่แล้ว ไหลเอื้อ ไปเอาละ ข้ามกลับไปสิบคะแนนครับโอ้ไปเยี่ยมผู้ชมเต็มยี่สิบสองนาทีครึ่ง
เต็ม สวัสดีค่ะพี่วีระสว่างอารมณ์
หกร้อยเจ็ดสิบห้าทันหรือไม่ทันผู้ชมดูกันเอาไหล เอาละช้าไว้ไม่ทั้งโต้งทั้งเม่นอีกบานดีสิบคะแนน เอาละหกเคาะไว้
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แปรกลับมาสามใบเจ็ดร้อยโค้งหลัง
เข้ามาร่วมพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะคะ
สอง เรียบ ไหลสิบห้าเต็มครับสุดท้าย
ไหลเต็ม
แม่พี่อนันต์ศอกไม่ต้องเก็บไว้เลยพี่พี่อนันต์ไม่ต้องอมเอาเลยศอกยี่สิบเนี่ยพี่ชักไม่เกินสี่ทีผมรู้ดี เอาละตั้งไว้อ่าให้คนละใบคนละใบ เออแต้มแต้มช่วยนะก้อยแจกไว้แต้มไว้ช้าไว้เออช้าช้าไว้ แต่ไม่ใช่ลูกผมไม่ใช่เมียผมนะไอ้ลูกผมแต่ไม่ใช่เมียผม เออแจกแจกแจกโอ้โหช่วยกูทำมาหาแดกได้ตั้งแต่เด็กเลยกูคงจะนอนตายตาหลับละเออช้าช้า
สวัสดีคุณอำนวยภูสุริยวงศ์ด้วยนะคะ
ปักเพียบวงมือ เอาละตั้ง ไป สิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขสี่
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งยี่สิบสามนาทีครึ่งเอาละไว้เม่นไว้
สองร้อยสี่สิบ
สองเท่าไหร่นะ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบเอาละไว้อีกสองร้อยสี่สิบเข้ารอบเฮ้ยยังไม่เข้าไว้เหลืออีกทีมหนึ่งอ่า แต่ถ้าพันพันห้าคะแนนเข้ารอบเลยปล่อยให้เออโอ้โห
โอ้ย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 
สิบคะแนนเอาละเว้ยอ่าตัวหนอนมันมันดึบดับดึบดับระวังนิดนึงนะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอาละช้าไว้สิบคะแนนได้แต้ม
แปรเต็มแปรเต็ม
แปดเต็มเอาไว้เอาไว้เริ่มจะเออจะช้าไว้ โค้งค่อยๆค่อยๆใจเย็นพี่สินไม่ต้องเครียดครับพี่สินครับไงผัวก็เข้ารอบอยู่นะผัวเตะดีขนาดนี้ยังทำหน้าบึ้งอีกศอกยี่สิบมองสภาพนี้พี่สินผมไม่ได้ว่างูงี้นะพี่กับลูกสะใภ้ไม่น่าจะถูกกันนั่งคนละมุมเลยโค้งหลังยี่สิบ เออช้าไว้ ข้ามกลับมา เข่าโอ้โห ได้หมดทุกท่าผู้ชมพี่อนันต์สามศอกจบข่าวไปกับไปในยาว เออข้างบวงสิบห้าคะแนนไอ้นี่ดีผู้ชมข้างบวงผู้เล่นหมายเลขสี่ เอาละพับเพียบบวงสิบห้าคะแนนเต็มไหมเต็มครับสุดท้าย
เต็ม เต็ม
ยาวไปยาวไปมีโอกาสเจ็ดร้อยหกสิบข้างบวงโอ้ยร้อยสองร้อยผู้ชมไม่ถึงดี
ส่งให้เพื่อนๆทุกภาคเอ็ดแชร์ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขยับ แปลกันไปที่อันนั้น เอาละซอก ได้ไว้ตรงไว้
เดี๋ยววันที่หนึ่งที่สองที่สามเราจะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะ
อู้เวลาเหลือบาน ประมาณเกือบเกือบสิบห้ารอบ
วันที่สามจะเป็น
อ่าสิบสี่นาทีสี่สิบวิสิบ
ระดับสโมสรค่ะเป็นประเภทกระดับสโมสร
แปลกับมาแม่ตัวชุดนี้มันฉะกับปะพร้าวเตี้ยหรือว่าบริษัทดิ้มทองได้เลยนะโกนะกูบอกให้สิบคะแนนครับพี่ยาวลูกหน้าเท้าครั้งที่สองเอาละเว้ยแปลกลับมาโค้งยี่สิบ
ก็จะมีทีมชาติหลายท่านค่ะ ครั้งที่สอง สวัสดีคุณสมควรคุณเกิดนะคะ
แปลกลับไปพี่ยาวดีมากมีโอกาสทำให้เยอะเข้ามาชิงชนะเลิศวันที่สองพับเพียบเปล่าเออยาวไปยาวไป
ครั้งที่สอง
มาเป่าครั้งที่สองเจ็ดร้อยแปดสิบข้างบวงมือตีสวยผู้ชมซอกเหยียบขาดโค้งตรงออกหลังไว้ใจเย็นใจเย็นเจ็ดร้อยแปดสิบมีโอกาสทำให้เยอะหนีให้พ้นโค้งหลังกลับมาเอาละสิจ๊ะสิบคะแนนครับหัวหน้าเริ่มดีเริ่มดี
ร้อยหกสิบแต้ม
ร้อยหกสิบแต้ม
ผ่าน
ผ่าน
ทีมอันดับ
ข้างเปล่าที่สิบคะแนนร้อยห้าสิบใกล้ก็ไปเรื่อยๆมิตรลุงโลดก็ดูไลฟ์สดอยู่อ่าดีต้อง
สวัสดีค่ะคุณเพนลุ่งรุ่งรัศมี
ข้ามกันไปนักเค เอาละช้าไว้
ตอนนี้แต้มอยู่ที่แปดร้อยคะแนนพอดีนะคะ
พับเพียบ เปล่าสูสีผู้ชมสิบคะแนนผมบอกเลยผู้ชมเวลาเหลือประมาณสิบสามนาทีกับยี่สิบวิเวลาที่เหลือ
เหลือเวลาอีก เหลือสิบสามรอบอะค่ะ
เอาละเต็มครั้งสุดท้ายโอ้ยโก้เว้ยไปปืนเนียน
ตอนนี้คะแนนทำไปได้แปดร้อยสิบคะแนนค่ะ
ไม่สุดยอดเลยวันนี้ข้างบวงลอยไว้ ติดในเม่นสอกเรียบร้อยกว่าแต้มร้อยกว่าแต้ม
ถ้าถ้าผ่านพันห้าแต้มก็เข้ารอบเลยอะค่ะแต่ถ้า
เอาละช้าไว้ หมดยังบัตรหมดยัง
ผ่านเก้าสี่ห้าก็ขึ้นมาอยู่อันดับสี่
เออเร็วเร็วแจกคนละใบคนละใบ
ต้องรอลุ้นกับ
อ่าจะจับแล้วนะจะจับแล้วนะ
อีกทีมหนึ่งอะค่ะตอกมะตูม เอฟซี
อ่าเร็วเร็วไก่ละไก่ละไก่จะหมดเวลาแล้ว
สวัสดีคุณสนธยามาสว่างนะคะ
แปดร้อยสิบคะแนน ตอนนี้ยี่สิบเจ็ด นาทีเศษเศษ
สวัสดีคุณเกตแก้ว
แปดร้อยสิบคะแนน
สวัสดีคุณชยากร
ผ่านไปก่อนนะพี่เคนะเราไม่รู้ว่าตอกประตูวันนี้เขาเอาใครมาเพิ่มมาเติมนอกเหนือจากลีกเต็มครั้งสุดท้ายแต่แบงค์หัวหน้าหน่องก็ไม่น้อยหน้าละเตะในบ้านมันก็ต้องมีของดีมาฝากกันมั่งละแปดร้อยยี่สิบไก่ก็ไปเรื่อยๆเอาละโค้งยี่สิบ
ตัวเต็ม
ข้ามก็ไปสาม ไหลสิบห้า เอาละดักหน้าเท้า ไหล ดี ไปนะเคช้าไว้ต้องใจเย็นไว้ พี่เคระวังนะมันดึบดับดึบดับข้างบวง หน้าเป็นไง
โอ้ย
เห็นยังเห็นยัง
เคหมูหยองกระโดดมะนาวตัดแล้วค่ะ
ยังไงกูก็ไม่โดนถีบหน้าแล้วเว้ย
พี่เคหมูหยองโชว์มะนาวตัด
อ่าจบกันนะเบอร์ไปไอ้พี่แสดงนะจบ
ถ้าพรุ่ง
ทุกอย่างจบ
ถ้าพรุ่งนี้ล้างอีก
อ่า
พรุ่งนี้ร้านหมูหยองปิดรู้กัน
โอ้โห ช้าไว้พรุ่งนี้ถ้าเกิดร้านหมูหยองปิดรู้กันหัวหน้าทีมอยู่โรงพยาบาล เออช้าไว้ โอ้โห
สวัสดีครับสมอูน
โอ้โห เต็มครั้งสุดท้าย เอาละเว้ยแปดสามห้าเรียบร้อยติดราชคฤห์แพงฤทธิ์แล้วเว้ยตลาดภูเอฟซีลุย ไกลก็ไปเรื่อยๆยี่สิบแปดนาทีเกือบเกือบยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบแปด
เอาละร้อยยี่สิบขอหน่อยขอหน่อยร้อยยี่สิบเออไปที่หนึ่งเอาละเว้ยอยู่ที่หลักเหลี่ยม
เจ๊แขกมายัง
อยู่ที่การวางตัว
ต้องถามแต่เจ๊แขกอีสมาอูน
ใครจะเข้าใครจะตกใครจะเข้า แปลกับไปเพียนั้น
เป็นอะไรกับเจ๊แขกหรือเปล่า
ระวังระวัง เร็วเร็วเร็วไกลก็ไปเรื่อยๆแปดร้อยห้าสิบโอ้โหใกล้เคียงเว้ย โค้งยี่สิบข้างเปล่าสิบเอ็ด
ไม่มาเตะให้ใครเลยเหรอสมาอูน
นาทีสุดท้าย แปดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์เก้าลูกสิบลูกสิบคะแนนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
สองแล้วไปตมสองแล้วแปดร้อยหกสิบไก่แล้วโว้ยไก่แล้วครับไม่ต้องห่วงข้างหลังนะเคเข้ารอบไปก่อน
งาน งานนี้ตาเคเอาจริง เอาจริงค่ะ
เอ อสิบห้าคะแนนเริ่มดีผ
ครัู้งที่สอง
้เล่นหมายเลขหกครั้งที่สอง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไหลช้าไปช้าไปแปดกับไปสอง เอาละโค้งหลังโอ้โห
สวัสดีค่ะคุณแว่นเทพ
บิดเลยผู้ชมลูกนี้
ท่าไหนคะแนนเยอะสุด
แปดร้อยเจ็ดสิบห้า
คะแนนเยอะสุดก็จะเป็น
นี่โค้งก็ดีในต้อง
ตบหน้าเท้าใส่บ่วงค่ะหกสิบแต้ม
สอง ยี่สิบ เออช้าไว้
จะมีผู้เล่นได้แค่
หมดยังหมดยัง
ไม่เกินไม่น่าจะเกินสอง
อ่าหมดแล้วไก่แล้วไก่แล้ว
สองท่าน
เอาแต่ตั้งกลับมา
แต่ว่ามีอยู่ใน
ช้าไว้ช้าไว้
กติกานะคะตีแต้ม
ต้องจับในนี้ใช่ไหมต้อง
เป็นลูกตบตบหน้าเท้าใส่บ่วง
อ่า เอาละสิบคะแนนดูไปด้วยดูไปด้วยผมจับไปเลยก่อนตัวหนึ่งอ่า โอ้ยไม่ต้องเลิกใครจะไปไหนกันมั่งโอ้เอาละสิบคะแนนลุยไปลุยไป เออช้าไว้ช้าไว้
ตบหน้าเท้าจะคล้ายๆกับโค้งค่ะ
เดี๋ยวผมจะจับไปก่อนเลยอ่า เอาละลุยเลยลุยเลย
ตบหน้าเท้าจะคล้ายๆกับโค้งแต่จะใช้ใต้ฝ่าเท้าอะค่ะใช้ใต้ฝ่าเท้า
ผมไม่รู้ว่าเบอร์ใดนะผู้ชมนะใครถือไว้ เดี๋ยวให้เจ้าของก็มาจับอีกสองสามเบอร์ผมจับไว้ก่อนหนึ่งเบอร์นะ
ตีเข้าบ่วง ถ้าไม่ใส่บ่วงก็จะอยู่ห้าสิบแต้มค่ะถ้าใส่บ่วงจะอยู่ที่หกสิบแต้ม
เอาละขออนุญาตเจ้าของเสื้อ อ่าจับมาเรียบร้อยรอบนี้ครับ อ่าถ้าใครจำได้เมื่อคืน เลขที่ออกรอบนี้ที่ถือไว้
เมื่อคืนเมื่อคืนมีทีมผู้หญิงเล่นอยู่หนึ่งท่านค่ะตบหน้าเท้าแต่ถ้าผู้ชายน่าจะมีเล่นได้ท่านเดียว
หมายเลข คู่ อยู่ข้างหน้า หมายเลขคู่หมายเลขคู่ หมายเลขข้างหลังครับไม่มีแต้ม หมายเลขศูนย์ ศูนย์อยู่ข้างหลัง เลขคู่ของหลังยี่สิบ หมายเลข เลข เลข สี่อยู่ข้างหน้าสี่สิบ
สวัสดีค่ะคุณทศพร
ยกมือครับเดินมาเลยอ่ะมาเลยมาเลยเดินมาเลย อ่าเดินมาเลยเอาละเอาไปไหนละ อ่าเอามาดูครับเบอร์สี่สิบแจกไปก่อนตัวอ่ะถูกต้องน้องไซส์นี้ไม่ได้ว่ากันนะไม่ได้บูลลี่จัดไปเลยครับ สาม เอ็กซ์ แอล อ่า <laughs> ปรบมือหน่อยเออเอาละไม่ได้ทรมานน้องนะใส่ได้อ่าใส่ได้โอเคจบนะเดี๋ยวอีกสองตัวให้
เขาบอกแจกไปเรื่อยๆเลย
ฮะแจกเรื่อยๆเลยโอ้สบายกูทีนี้กูจับแหลกละ โอ้ยสองใบ แม่งเดี๋ยวกูแจกแม่งให้หมดเลยเออเอาละ
ลูกจับไป
พี่บรมพี่บรมขอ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 จับหน่อยอ่าขอให้พี่บรมแล้วกันอ่าผมจับแล้วมันน่าเกลียด อ่าเอาเอาพี่บรมจับมาอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งแจกใบหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวหมดเวลาแล้วก็แจกอีกใบหนึ่ง เอาละอ่ามาแล้วนะครับผู้ชม อ่าเวลาผ่านไปตอนนี้สามสิบสอง
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้เก้าร้อย
นาทีครึ่งเก้าร้อยยี่สิบห้าอุ้ยจะผ่านแล้ววะ
ยี่สิบห้าคะแนนค่ะ
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว เลขต่อไปที่จับขึ้นมาเสื้อ สีเหลืองหนึ่งตัว ใครจะได้อ่าหมายเลขที่ออก
มันสูงไปเปล่าครับไม่สูงค่ะ
เลข ที่อยู่ในใบในเบอร์ที่ถือไว้
บ่วงเรา วัดทุกคืนนะคะบ่วงความสูงที่
เลข คี่ทั้งสองตัว
ห้าเมตรห้าสิบค่ะแต่ถ้าตามกฎกติกาจะอยู่ห้าเมตรหกสิบ
เป็นเลขคี่ทั้งสองตัวครับเลขคู่ก็ยำได้เลย
เนื่องด้วยเป็นแบบ
อ่า
เวทพื้นบ้านด้วยแล้วก็งานกลางคืนด้วยอะค่ะเราก็จะตั้งไว้แค่ห้าเมตร
หมายเลขที่อยู่ข้างหลัง หมาย เลข หนึ่ง number one
ห้าสิบ ไม่สูงไม่สูงนะคะ
หนึ่งอยู่ข้างหลังครับ ข้างหน้าก็เป็นเลขคี่ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าใช่ไหมอ่า
บ่วงบ่วงเราวัดทุกวันนะคะ
หมายเลขที่ออก
ตั้งไว้มาตรฐานเลยค่ะ
ออ ก
ห้าเมตรห้าสิบทุกวันทุกวัน
มาแล้ว เจ็ด สิบเอ็ดใครถือไว้ครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อ่าปรบมือหน่อยผู้โชคดีเอาละรับเสื้อไปเลย รับเสื้อไปหนึ่งตัว
ลูกอะไรวะ
เอาละเข้าไปใบหนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดขอดูหน่อยครับโอเคครับ
แปรเต็ม
เอาเลยครับใส่ได้ผมจัดไว้ให้ปรบมือเลยครับอีกครั้งหนึ่งผู้ชม
เม่นแปร เม่น เม่นแปรเต็ม
กราบขอบพระคุณนะครับที่มาร่วมหรือว่าสนุกกับพวกเรามานั่งเชียร์นั่งชมสละเวลา
ลูกสิบห้าผ่าน
อันมีค่าของพวกท่านมากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกๆท่านน้อยมากไม่ว่ากัน
ลูกสิบห้าผ่าน ลูกสิบห้าแต้มผ่าน
อ่า ลูกสิบห้าพันค่ำคืนนี้ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่ไม่ได้กลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดชมตะกร้อกันทุกคืนยกเว้นวันพรุ่งนี้โอ้มานั่งชมตะกร้อมีเสื้อผ้าติดกันเลยครับเก้าร้อยสี่สิบห้า
หัว
หัวหมายเลข ห้า
ห้าครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งแต้มมากเตะทีหลังแต้มน้อยเตะก่อนพี่เคเอาไงเลือกเอาเตะก่อนเตะหลังเลือกเอาจะเห็นแต้มไหมหรือว่าจะตั้งแต้มเลือกเอา
ข้อมูลไหมคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์
ลูกเดียวผ่านโอ้โหเวลาบาน
คุณสมศักดิ์ที่ทายแต้มได้เสื้อใช่ไหมคะ
สามสิบสี่นาทีครึ่ง่
เอ อ
เหลือห้ารอบครึ่งผู้ชม
ทักไปในนั้นวันนั้นทายแต้มถูกอะค่ะ
ห้ารอบครึ่งไกลเข้าไปเรื่อยเรื่อย
ให้ส่งชื่อที่อยู่มาในแชททีนะคะเราจะจัดส่งเสื้อให้
เอาละเสื้อได้ไปสองฝั่งด้านนู้นคุณพี่ได้ไปด้านนี้น้องได้ไปอ่าเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งอ่า
วันนั้นทายแต้มถูกอะค่ะ
อึ๊บด้านไหนยังไม่ได้อ๋อด้านนี้เอาไว้ก่อนข้ามกลับมา
แต้มเท่านะ
สี่สะสิบ
แต้มเท่าอยู่
ลูกเดียวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตบมือ แซงเอาละมิตรลุงโลดตกรอบ
ตอนนี้ผ่านตอนนี้ผ่านแล้วนะคะขึ้นมาอยู่อันดับ
เป็นที่เรียบร้อย สมุทรสงครามเอาละเว้ย
ขึ้นมาอยู่อันดับสี่ ส่งผลให้มิตรลุ่งโลด
เก้าห้าห้าไล่พันห้าคะแนนไหวไหมพี่เคเอาก่อนเลย
ตกรอบค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะยังเหลืออีกทีมหนึ่งคือตอกมาตุม
เห็นแต้มเชื่อผมพี่เค
เอฟซี อะค่ะถ้าจะเอาเข้ารอบชัวร์ต้องไล่หนึ่งพันกับห้าคะแนนค่ะ
ไล่ได้เปรียบอย่าไปตั้งแต้ม โอ้โหอากาศอย่างนี้ ต้องแล้วก็พันหกห้าแล้วก็พันเก้าสิบแสงไปให้หมดเลยเวลาอยู่เยอะเม่นเอาหน่อยเม่นช่วยหน่อยเม่นน้องรักลุยไหลดีบอกเลยผู้ชมเวลานี้มันไปที่หนึ่งได้เลยนะโกนะไปที่หนึ่งได้เลยโอ้โหแล้วถ้ามีด้วยพี่อนันต์ศอกนี่ก็ได้ศอกเต็มยังพี่อนันต์หมายเลขสอง
สุดยอดเลยหัวหน้าฮะ
ศอกเต็มยัง อ่าศอกเบอร์สองเต็มยัง
ตอกอะไร ยังไม่เข้าเลย
โอ้โหยังไม่เข้าเลยโอ้โหพี่เคเชื่อผมเบอร์สองนี่ศอกเข้าแน่ติดคะแนนครับในต้อง
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเอาละเหลือประมาณสี่นาทียี่สิบวิเบอร์สองสามศอกจบเข้าอ่า
พี่มดบอก
ยี่สิบคะแนนในโต้งไล่แสงหมดละ ไต่เข้าไปเรื่อยๆเอาละช้าไว้พันร้อยทุกอย่างจบเตะสุดท้ายเห็นแต้มเห็นตัว
พี่มดบอกพันร้อยไปเลยจบ
เอาละช้าไว้ หมาเปล่าลูกบึงไปตุ้ม สี่ตะสิบช้าไว้ช้าไว้เร็วเร็ว
ตอนนี้แต้มอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบห้าคะแนน
ไม่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงไปก่อนแซงไปก่อน เอาละโค้งหลังยี่สิบเออช้าไว้ ช้าไว้ค่อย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 
โก
เออใจเย็นพี่สินให้น้องไปชักบ่วงหน่อยเดี๋ยวใส่รองเท้าเออเร็วเร็ว
โก
โอ้โห ระวังระวัง ตายแล้วผู้ชมเอ้ยขาแข้งพลิกหมดแล้ว
อ่อนขาอ่อน
พลิกหรือว่าอ่อนก็ไม่รู้ข้ามกลับไป โค้งในต้อง
เหลือใบหนึ่งโก
เก้าร้อยแปดสิบห้าโค้งปรบมือ
เต็ม
เอาละเต็มแต้มตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เอาละหลักพันไปแล้ว
กี่แต้มแล้ววะ
น่าจะทันน่าจะเท่า ช้าไว้ช้าไว้ จากหน้าเท้า
พันห้าแต้ม
พันห้าคะแนนแต้มเท่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแซงเอาละ
เฮ้ย
พันสิบห้า
หัวเม่นไม่ได้แต้ม
หัวเม่น
ไม่ได้แต้ม
เกินไม่ได้แต้มไอ้นมเปิดคืน
หัวเต็มไปแล้ว
ลูกนี้เกินหัวเต็มไปแล้ว
บอกไปแล้วเต็ม
อ่าบอกไปแล้วบอกไปแล้วหัวเกิน เหลือสองนาทีสี่สิบวิสองนาที เอาละพันห้าคะแนนโอ้โหไล่พันหกห้าพี่เคพันหกสิบห้า ข้างบวงได้นะได้นะพี่เดียว ไหลโด่งอย่างเดียวพี่เดียวจัดไป เออเสื้ออีกตัวหนึ่งเสื้อสวยชุดนี้ผู้ชมศอกอื้อหือ แม่พี่อนันต์ทั้งสามศอกได้เสียเลยนะขยับ
สวัสดีค่ะลุงช้างสกรีนเสื้อ
มาบวก มือหลุดหลุด
ไม่มาเที่ยวงานเหรอคะลุงช้าง
ไก่เข้าไปเรื่อยๆพันกับห้าคะแนนอีกห้าหกลูกเต็มครับสุดท้ายไก่แล้วเว้ยเต็ม
เต็ม
ไปแล้วพันสิบห้า
เม่นเม่นหมาเป่าใบหนึ่ง
เอาละช้าไว้เม่นหมาเปล่าคง
เม่นหมา
สองนาทีสุดท้ายสองรอบสองรอบไล่ประมาณ ห้าลูกแต้มเท่าถ้ามีสิบห้าลูกผ่านอ่าเร็วไม่ทั้งศอกทั้งโค้ง ดักหน้าเท้าไว้ โค้งหลังยี่สิบไม่มันต้องเบอร์สองศอกเชื่อผมดิศอกเข้าแน่ผมรู้ เออขยับศอก
โอ้โห
นี่เอาไว้เอาไว้
เข้า
พันสิบห้าแต้ม
ตอนนี้เข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ
ช้าไว้ อันนี้น่าจะมีโอกาสมีโอกาส
ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามค่ะ
เร็วเร็ว ขึ้น มาอยู่อันดับที่หมาบวงมือ ดักหน้าเท้าไว้ข้างบวงเรียบ ไหลชน อ่ะโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วนาทียี่สิบวิข้ามมา ศีรษะได้ได้สามศอกลูกนี้ลอยไว้ลอยไว้แซงไหมพันหกสิบห้าจะแซงไหมขยับโค้งยี่สิบไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้ายรอบเดียว ศอกโอ้โห ไหลชนอีกเอาละตั้ง ข้างเปล่าอึ๊บ แปรกลับมา ข้างเปล่าดีใจเย็นใจเย็น
เบอร์สองเบอร์สองแปร
สิบ สี่จักเบอร์สองเหลือสองแปดสามศอกไหลเรียบร้อยสามสิบขึ้นไป
เต็ม เต็ม
อ่าพันสามสิบเต็ม
ไหลเต็ม
สามสิบวิสุดท้ายไล่พันหกสิบห้าสามสิบวิอ่า ไปที่หนึ่งสองศอกผ่านสองลูกสี่สิบผ่านห้าคะแนน หาวละผ่านห้าคะแนนศอกได้ได้สองศอกสิบคะแนนยังไม่ผ่านไกลแล้วไกลแล้วเร็วสิบวิ ได้ไหมได้ไหมศอกเดียวศอกก็ไม่ผ่าน ดี
มะนาวผ่าน
ยี่สิบมะนาวผ่านมะนาว ดูกันครับ หมดเวลา โอ้โหกะพิฆาตเลยผู้ชมเข้าแถวครับนักกีฬาเข้าแถวนิดหนึ่ง
ทำคะแนนไปได้ทั้งหมด หนึ่งพันกับสี่สิบ คะแนนนะคะตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามค่ะเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้ว
สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมสิทธิ์วัดราชคฤห์นะครับทำคะแนนได้
แล้วเดี๋ยวเหลือเหลืออีกทีมหนึ่งเป็นทีมตอบมะตูมเอฟซี
หนึ่งพัน สี่สิบ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่สามปรบมือเป็นกำลังใจเลยครับผู้ชมเข้า